มาถึงข่าวสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่มีข่าวของน้องๆ AF ที่เราชื่นชอบเลยนะ ข่าวนี้รับรองมีแน่นอนครับ นั่นก็คือข่าว Concert Krungsri AF All Season นะครับที่รวบรวมเอาทั้งหมดเลยจากตั้งแต่ซีซั่นที่ 1 มาถึงซีซั่นที่ 8 นะครับ ผมเองก็ได้มีโอกาสไปร่วมในคอนเสิร์ตครั้งนั้นด้วยนะครับ ต้องบอกว่าสนุกสนานมากๆเลย ภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลยครับ
เอาโอ้โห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 
ยอมยอม
ขายของหน่อย ทีมของซัมเมอร์คุณมีอะไรไม่ใช่
<laughs>
ทีมซัมเมอร์คุณมีอะไรดีคุณว่าไปวันนี้ทำไมต้องเชียร์ซัมเมอร์
ไอ้ที่แต่งตัวมาอย่างนี้ยังไม่ขายของอีกเหรอ
<laughs> เอ้ย เรื่องของซัมเมอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงชัดเจนตั้งแต่เรื่องของการแต่งกาย
ไม่ต้องพูดอะไรมากมายแค่ดูก็รู้ว่าขายแค่ไหน
<laughs> สปริงมีอะไรดีบ้างครับผม
มีดีทุกตรงแหละไม่อยากจะพูด พูดไปก็เสียน้ำลายเปล่าๆรอดูเอาละกัน
คุณเป็นหัวหน้าทีมคุณมีอะไรดีวันนี้คนนี้เขาขายของมากเลย คนนี้เขาอร่อยมากเลย
มาจกอะไรกันตรงนี้
ทีนี้
นี่คุณมาจกน่ากลัวมากเลย
ต้องถามนัททิวแล้วนัททิวคุณมีอะไรมาสู้กับสองผู้ยิ่งใหญ่มาก
มีไหมมีไหม ไม่มี
เดี๋ยวก่อน ถ้าสู้กับสองคนนี้ ผมเอาอายุเข้าสู้กัน
ถามว่ากล้าทำแบบพี่สองคนไหม
บอกเลยว่าไม่
โอ้ยออทัมเขาของจริงนะไม่ต้องพูดมาไม่ต้องขายของเอาบัตรประชาชนมาวาง
มาตรงนี้เนี่ยนอกจากจะได้ทำบุญร่วมกันแล้วยังได้ความสนุกแถมกันไปด้วย
อยากจะบอกกับเธอที่สุดอยากบอกว่าฉันรู้สึก ตั้งแต่วันที่ได้รู้จักอยากบอกกับเธอว่าฉัน รักเธอมากเกินไปแล้ว
อยากจะมีแฟนครับได้หรือเปล่าอยากจะเป็นแฟนครับให้หรือเปล่ารอเธอมานานแล้ว แล้วเมื่อ เพื่อนคนนี้ เธอได้เป็นแฟนอยากจะมีแฟนรักได้หรือเปล่าเธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมาให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ